กราบสวัสดีครับวันนี้พบผมแมงกันใจเช่นเคยนะครับวันนี้เนี่ยเราอยู่การแนะนำมือถือเล่นเกมนะครับงบประมาณ หมื่นสามพัน บวกลบนิดหน่อยนะครับมันจะมี section อย่างนี้นะครับคือถ้าเกิดเราแนะนำมือถือหมื่นหนึ่ง หมื่นห้าเนี่ยไอ้พวกตัวที่มัน rate ราคาประมาณ หมื่นสองพัน หมื่นสามพัน เนี่ยที่มันเพิ่งเปิดตัวมาในปีนี้เนี่ยผมว่ามันมีค่อนข้างเยอะเราก็เลยมาอ่ะแนะนำงบที่มันเป็น หมื่นสามพัน เลยดีกว่านะเพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันมีหลายรุ่นที่คิดว่าน่าจะเล่นและก็เข้ากับงบประมาณมากๆนะครับหยิบมาด้วยกันทั้งหมดประมาณ หกถึงเจ็ด รุ่นนะครับซึ่งแต่ละรุ่นที่เราหยิบมาการันตีได้เลยว่าในการเล่นเกมเนี่ยผมบอกเลยว่าเล่นได้ลื่นทุกรุ่นในแต่ละรุ่นนะครับก็จะมีข้อดีมีข้อเสียที่แตกต่างกันนะครับลองพิจารณาดูว่าคุณผู้ชมเนี่ยชอบรุ่นไหน love แบรนด์ไหนหรือชอบการใช้งานเกมไหนๆในการเล่นเกมนะครับเริ่มกันที่รุ่นแรกนะครับคือรุ่น iQOO ซี เก้า ห้าจี นะครับรุ่นนี้ก็เพิ่งผ่านมาได้ประมาณ สี่ เดือนนะครับแล้วก็ตัวผมเนี่ยได้มีโอกาสลองทำคลิปเขาเรียกว่าเป็น recap นะครับสี่เดือนที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างนะครับแต่ก่อนที่จะเล่าให้ฟังเดี๋ยวขออนุญาตเล่าสเปคให้ฟังก่อนว่าเป็นไงบ้างเริ่มต้นที่หน้าจอนะครับหน้าจอเนี่ยเป็น AMOLED ขนาดหน้าจอ หกจุดเจ็ดแปด นิ้วความละเอียดเป็น หนึ่งจุดห้า เค refresh rate หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ ซี พี ยู นะครับเป็น Snapdragon เจ็ด Gen สาม นะครับสถาปัตยกรรม สี่ นาโนเมตรตัวที่หยิบมา RAM สิบสอง ROM สองร้อยห้าสิบหก นะครับแบตเตอรี่ หกพัน พร้อมด้วย fast charge แปดสิบ วัตต์ในราคา หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับหลังจากที่ผมได้ลองทำคลิปนะครับ recap สี่ เดือนก็ไปผลปรากฏว่าถ้าเกิดคุณเล่นเกม ROV เกม PUBG เนี่ยพวกนี้จะมีความดีขึ้นในเรื่องของ frame rate นะครับปกติถ้า สี่ เดือนที่แล้วเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสัก ห้าสิบเก้า เฟรมใน ROV นะ ห้าสิบเก้า หกสิบ แต่ว่า gen นี้เนี่ย หกสิบเอ็ด หกสิบสอง แล้วก็ลื่นๆแบบยาวนานมากนะครับ PUBG ก็ดีขึ้นเช่นกันนะครับอัตราการแกว่งของ frame rate น้อยลงนะครับซึ่งในเกมอื่นๆก็ดีเช่นกัน Genshin Impact นะครับผม Honkai Star Rail แต่ว่าในเกม Warzone ถ้าเกิดทุกท่านอยากเล่นนะครับเหมือนในตัว Warzone เนี่ยเกมมันยัง Optimize มาไม่นิ่งนะครับแล้วก็มันมีการอัพ patch มาเพิ่มประสิทธิภาพเพิ่มกราฟิกเข้ามานู่นนี่นั่น skin ปืนนะครับทำให้แบบเออเมื่อ สี่ เดือนที่แล้วเนี่ยในตอนนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้ลื่นปืนสกิลการ์ดขึ้นเหมือนเดิมนั่นเองนะครับผมก็สำหรับ iQOO มีความคุ้มค่าเยอะมากมาพร้อมกับแบต หกพัน fast charge แปดสิบ นะครับซึ่งแบตเตอรี่ หกพัน เนี่ยบอกได้เลยว่าโคตรจะคุ้มค่าสำหรับแบรนด์ที่เป็น iQOO หรือ vivo นะครับเพราะว่าแบรนด์นี้เนี่ย ROM มันค่อนข้างเสถียรในการจ่ายพลังงานมันค่อนข้างโอเคทำให้แบบแบตเตอรี่กับความร้อนเนี่ยไม่ได้เพิ่มขึ้นเยอะเลยนะครับก็สำหรับ iQOO ผมว่าก็เป็นรุ่นที่คุ้มค่ามากๆจริงๆตามงบราคาเลยครับไปกันที่แบรนด์ต่อไปนะครับ Nothing Phone สอง เอ นะครับรุ่นนี้ก็ผมได้ทำอัปเดตล่าสุดไปเหมือนกันเมื่อประมาณเดือนที่แล้วนะครับซึ่งหลายคนขอเข้ามาเพราะว่าในตอนนั้นเนี่ย PUBG Mobile มีปัญหา ROV ไม่ได้ลื่นมากนะครับแต่ว่าในตอนนี้เอามาทำอัปเดตแล้วก็ถือว่าทำได้ดีขึ้นเดี๋ยวก่อนจะเล่าให้ฟังขออนุญาตเล่าสเปคก่อนนะครับเริ่มต้นที่หน้าจอนะครับหน้าจอเนี่ยเป็น AMOLED ขนาดหน้าจอ หกจุดเจ็ด นิ้วความละเอียดเป็น Full เอช ดี Plus Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ซี พี ยู นะครับเป็น Dimensity เจ็ด สองศูนย์ศูนย์ Pro นะครับตัวที่หยิบมาคือรุ่น แรม สิบสอง ROM สองร้อยห้าสิบหก นะครับแบตเตอรี่ ห้าพัน พร้อมด้วย fast charge สี่สิบห้า วัตต์ในราคา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับก็ราคายังไม่ลงนะครับก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่อัปเดตมาแล้วค่อนข้างทำได้ดีนะครับทั้งเกม ROV ที่ frame rate นิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ตัว frame time smooth ขึ้นในความรู้สึกส่วนตัวแบบไม่ได้อัดหน้าจอนะครับแล้วก็เกม PUBG จากที่ frame rate มันเหลือประมาณ สามสิบ กว่าณเวลาปัจจุบันนี้ frame rate มันเด้งกลับไปเป็น หกสิบ แล้ว แล้วก็ในจังหวะลงกิจกรรมเนี่ยมันก็จะมี frame rate แกว่งบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ไม่ได้ทำให้รู้สึกหงุดหงิดเหมือนเมื่อประมาณตอนที่มันเปิดตัวนะครับก็ถือว่าทำได้ดีขึ้นสำหรับ Nothing Phone นะครับแล้วก็ใครที่เป็นแฟน Nothing Phone ผมว่าอยากได้ Nothing Phone ในราคาที่มันไม่ได้แพงมากเหมือนตัวท็อปเนี่ยผมว่ารุ่นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่อาจจะตอบโจทย์คุณผู้ชมก็ได้นะครับว่ามันใช้งานเล่นเกมได้ลื่นๆมีไฟด้านหลังดีไซน์ด้านหลังมันดูแบบมันดู geek จริงๆนะครับสำหรับคนที่ชอบ Nothing Phone ก็ประมาณนี้นะครับรุ่นต่อไปนะครับว่าจะเป็นตัว vivo V สามสิบ นะครับตัวนี้เนี่ยเปิดตัวมาเมื่อประมาณต้นปีแต่ว่าประสิทธิภาพในการเล่นเกมยังคงดีอยู่นะครับหรือใครที่มีงบประมาณเพิ่มอีกสักประมาณ หนึ่งพัน บาทเนี่ยคุณสามารถไปจับเอาตัว vivo V สี่สิบ ได้นะครับตอนนั้นเนี่ยจะมีความแตกต่างกันเดี๋ยวเล่าให้ฟังเป็นยังไงนะครับเริ่มต้นที่หน้าจอนะครับหน้าจอเนี่ยเป็น AMOLED ขนาดหน้าจอ หกจุดเจ็ดแปด นิ้วความละเอียดเป็น หนึ่งจุดห้า เค refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ซี พี ยู นะครับเป็น Snapdragon เจ็ด Gen สาม นะครับตัวที่ผมหยิบมาคือรุ่น แรม สิบสอง ROM สองร้อยห้าสิบหก แบตเตอรี่ ห้าพัน พร้อมด้วย fast charge แปดสิบ วัตต์ในราคา หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับซึ่งมีให้เห็นบ้างแล้วตอนนี้ใน Lazada นะครับแล้วก็ Shopee หรือว่าในตลาด Facebook นะครับก็ลองดูราคาหรือว่ารอดูช่วงโปรวันที่สิบวันที่ห้า สิบห้า ยี่สิบห้า หรือว่าวันที่ สิบ เดือน สิบ นะครับมีลดราคาเยอะกว่านี้อย่างแน่นอนนะครับหรือใครที่ชอบตัว V สี่สิบ ที่เพิ่งเปิดตัวไปก็ราคาก็ไม่ได้ต่างจากนี้เยอะมากนะครับประมาณ หมื่นห้าพัน สิ่งที่แตกต่างกันก็คือเรื่องของความสว่างหน้าจอนะครับตัวแบตเตอรี่ที่เพิ่มขึ้นตัวลำโพงที่เป็นลำโพงคู่จริงๆมีแค่นั้นเลยนะครับกับราคาที่เพิ่มขึ้นก็ลองพิจารณาดูว่าจะเอารุ่นไหนนะครับที่ผมแนะนำ vivo V สามสิบ เพราะว่าราคามันเลย gap ของเราไปนิดหน่อยนะครับซึ่งมันก็เป็นอีกรุ่นที่คุ้มค่ามากๆอย่างที่ผมบอกครับ vivo ROM เสถียรเกมนิ่ง Optimize ลื่นจูนมาดีแบตเตอรี่ลดน้อยความร้อนเพิ่มน้อยเขาเรียกว่าองค์ประกอบในการเล่นเกมของมันเนี่ยให้มาครบถ้วนเลยนะครับถ้าจะขาดก็ขาดแค่ลำโพงก็บางคนที่ผมไปนั่งอ่านคอมเมนต์มาเขาบอกว่าพี่ครับผมเนี่ยไม่ได้ซีเรียสมากเลยสำหรับตัวลำโพงคู่หรือว่าลำโพงเดี่ยวผมขอแค่แบบเล่นเกมลื่นก็พอใช้งานดีก็พอ ROM นิ่ง ROM เสถียรก็พอเพราะว่าในส่วนของลำโพงเนี่ยผมไม่ได้ซีเรียสมากผมแค่ดูหนังไม่ต้องการความแบบกระหึ่มซ้ายขวาขนาดนั้นขอแค่มีเสียงก็พอหรือผมอาจจะไปซื้อหูฟังที่เป็นแบบ ซี ทู หูฟังอ่ะเออแล้วก็หรืออาจจะซื้อแบบ True Wireless มาใช้งานแค่นี้ผมแก้ปัญหาได้แล้วซึ่งจริงๆผมว่ามันก็แล้วแต่บุคคลละกันหลายคนอาจจะชอบลำโพงเดี่ยวจนชินหลายคนอาจจะชอบลำโพงคู่นะครับก็แล้วแต่ละกันว่าจะเลือกรุ่นไหนแต่ว่าทั้งคู่เนี่ยราคาต่างกันแค่ หนึ่งพัน บาทลองตัดสินใจดูดีๆแล้วกันนะครับรุ่นต่อไปครับรุ่นนี้ Poco เอฟ หก นะครับเริ่มต้นที่หน้าจอนะครับหน้าจอเนี่ยเป็น AMOLED ขนาดหน้าจอ หก หกจุดหกเจ็ด นิ้ว ความละเอียดเป็น หนึ่งจุดห้า เค refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ เป็น Snapdragon แปด เอส Gen สาม นะครับ ตัวที่หยิบมาคือรุ่น RAM แปด ROM สองร้อยห้าสิบหก นะครับ แบตเตอรี่ ห้าพัน พร้อมด้วย fast charge เก้าสิบ วัตต์นะครับ ในราคา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ราคาไม่ตกเลยนะครับสำหรับตัว Poco เอฟ หก ถ้าเอาใน rate ราคาที่ผมคิดว่าค่อนข้างคุ้มค่าก็มีตัวนี้ที่รู้สึกว่าคุ้มมากๆนะครับที่เล่น ROV ได้ลื่นๆ สบายหายห่วง PUBG เล่นแบบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมได้ ซึ่งบางตัวที่ใช้ Snapdragon แปด เอส Gen สาม เนี่ยยังปรับได้แค่ เก้าสิบ อยู่เลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะมีความพิเศษหน่อยที่ปรับได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรม เล่นได้ลื่น หน้าจอแฟลตดี ขนาดหน้าจอที่คุ้นเคย การจับถือที่ดี ความสว่างหน้าจอที่สุดยอด รวมไปถึงหลาย ๆ อย่างองค์ประกอบในการเล่นเกม อย่างเช่นเรื่องของความแรง การ clock speed การใช้งาน เอ ไอ เข้ามาช่วยอย่างนี้เนี่ยผมว่ามันก็คุ้มค่าใน rate ราคาของมันนะครับ แต่ว่ามันก็ยังมีข้อเสียอยู่ เพราะว่าจากที่ผมได้ฝังตัวเข้าไปสิงอยู่ในกลุ่ม Poco เอฟ หก เออ เอฟ หก Pro นะครับ สิ่งที่มันยังคงเป็นอยู่ทุกวันนี้คือเรื่องของการอมความร้อน ต่อให้เขาเนี่ยระบายความร้อนดีขึ้นแค่ไหน แต่ว่าถ้าเกิดเรา run เกมปุ๊บเนี่ยมันเริ่มที่จะมีความร้อนแล้ว ผมว่าทางนี้ทางนั้นนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยยังจัดการในเรื่องของการกระจายความร้อนหรือว่าการระบายความร้อนได้ยังไม่ดีเท่าไหร่นั่นเองนะครับ ซึ่งมันจะดีขึ้นในต่อๆไปนะครับ เพราะว่ามันจะได้รับการ optimize มาอย่างต่อเนื่องอย่างต่อเนื่องในการเล่นเกมอยู่แล้ว แล้วก็ตัว ROM ด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับ Poco เอฟ หก Pro ครับ รุ่นต่อไปนะครับสำหรับแบรนด์ Realme ชื่อรุ่นว่า Realme สิบสอง Pro Plus นะครับก็เป็นอีกรุ่นที่นอกจากจะเล่นเกมดีแล้วยังมีดีไซน์ที่สวยเป็นเอกลักษณ์อีกนะครับก็เราสเปคให้ฟังก่อนว่าเป็นไงบ้าง เริ่มต้นที่หน้าจอนะครับหน้าจอเนี่ยเป็น AMOLED ขนาดหน้าจอ หกจุดเจ็ด นิ้วความละเอียดเป็น Full เอช ดี Plus Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ซี พี ยู นะครับเป็น Snapdragon เจ็ด เอส Gen สอง นะครับตัวที่มา RAM แปด ROM สองร้อยห้าสิบหก แบตเตอรี่ ห้าพัน พร้อมด้วย fast charge หกสิบเจ็ด วัตต์ในราคา หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เลยงบมาประมาณ พันหนึ่ง นะครับแต่ว่าสิ่งที่คุณได้คือแบรนด์ Realme นะครับสิ่งที่คุณได้คือดีไซน์ที่ดูหรูดูหรานะครับในการเล่นเกมถือว่าทำได้ดีนะครับในเกม ROV อัดหน้าจอออกมาภาพสวยมากเอาจริงๆนะครับภาพสวยภาพสดนะครับหรือรวมไปถึงโหมดเกมต่างๆใน Realme ที่เขาสามารถทำได้อย่างเช่นการแสดงผลของระบบที่สามารถโชว์ frame rate โชว์ จี พี ยู ซี พี ยู ได้นะครับการล็อกความสว่างหน้าจอนะครับหรือว่าพวกโหมดเกมต่างๆที่มัน support ในการเล่นเกมนะครับก็มีมาให้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับทำให้ในการเล่นเกมจริงค่อนข้างที่จะหายห่วงได้ว่ามันค่อนข้างนิ่งแล้ว แล้วก็ข้อเสียนะครับสำหรับผมก็มีอย่างเดียวครับคือเรื่องของโมดูลกล้องที่มันใหญ่ไปทำให้แบบในการเล่นเกมที่ต้องใช้งาน gyroscope เนี่ยมันจะ balance ตัวเครื่องได้ไม่ดีนะครับอาจจะต้องถือมือแล้วก็เอียงอยู่ข้างๆหนึ่งซึ่งผมเป็นประจำผมก็เลยมาบอกคุณผู้ชมได้ไงว่าเออนี่แหละโมดูลกล้องเนี่ยมันทำให้การ balance gyroscope เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเป๋แล้วก็เปลี่ยนไปรุ่นต่อไปนะครับสำหรับตัว Infinix จี ที ยี่สิบ Pro ที่ยังขายไม่ออกใครอยากได้คอมเมนต์ไว้ <laughs> สำหรับตัว Infinix จี ที ยี่สิบ Pro นะครับมาพร้อมกับหน้าจอที่เป็น AMOLED ขนาดหน้าจอ หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว ความละเอียดเป็น Full เอช ดี Plus Refresh Rate หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ ซี พี ยู นะครับเป็น Dimensity แปดสองศูนย์ศูนย์ Ultimate นะครับตัวที่มา RAM สิบสอง ROM สองร้อยห้าสิบหก แบตเตอรี่ ห้าพัน พร้อมด้วย fast charge สี่สิบห้า วัตต์ในราคา หนึ่งหมื่นส องพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ราคาก็ไม่ตกเลยเช่นกันนะครับ เพราะตอนนี้เนี่ยขายดีมากๆนะครับ ไปช็อปไหนช็อปไหนก็หมดตลอดนะครับ เอาเป็นว่าในการเล่นเกมถ้าเทียบในเกม ROV นะครับ รุ่นนี้คือรุ่นที่ดีที่สุดที่ผมหยิบมาในวันนี้นะครับ เปิด ROV หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมได้เล่นได้ลื่นๆเลยนะครับ เป็นชั่วโมงก็ยังไม่มีปัญหานะครับ แต่ว่าพอเล่นไปสักประมาณชั่วโมงครึ่งหรือว่าถึง สอง ชั่วโมงเนี่ยก็มีอาการ touch ไม่ติดบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ว่าไม่มีปัญหาครับ เพราะว่ากว่าที่คุณจะไปถึง สอง ชั่วโมงอ่ะมันมันเป็นระยะเวลานาน คุณพักเครื่องทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งอย่าให้ตัวเครื่องมันร้อนแค่นั้นก็จัดการปัญหานี้ได้แล้ว หรือรวมไปถึง PUBG Mobile ที่ปรับได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมนะครับ ซึ่งก็อย่างที่ผมบอกว่ามัน special อยู่แค่ สอง รุ่น Poco เอฟ หก กับรุ่นนี้ที่ปรับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรม และรุ่นนี้เนี่ยในการ balance ตัวเครื่องเนี่ยผมบอกเลยว่าทำได้ดีมาก โมดูลกล้องไม่ได้ใหญ่มากทำให้แบบการ balance ตัวเครื่อง การใช้งาน gyroscope การคุมปืนต่างๆเนี่ยมันทำได้ดีหมดเลย แล้วก็อีกอย่างคือโหมดเกมของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะ support การเล่นเกมเพิ่มมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นโหมดบายพาสหน้าจอดับ Boost Performance ใช้ เอ ไอ เข้ามาช่วยเหลือทำให้การเล่นเกมเนี่ยดีขึ้นสุดๆนะครับข้อเสียอย่างเดียวที่ผมรู้สึกได้ในรุ่นนี้ก็คือความสว่างหน้าจอไม่ได้สว่างมาก ถ้าเทียบกับ Poco แล้ว รุ่นนี้จออาจจะมืดแล้วก็ดับเยอะไปหน่อย อาจจะต้องอยู่ในที่มืดนะครับเวลาเล่นอาจจะได้โฟกัสแบบชัดๆหน่อย รุ่นสุดท้ายนะครับผมสำหรับตัว Honor สองร้อย นะครับก็เป็นรุ่นน้องของ Honor สองร้อย Pro นะครับที่สเปคในการเล่นเกมก็ถือว่าโอเคสำหรับผมนะครับเป็นยังไงเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังนะครับเริ่มต้นที่หน้าจอ หน้าจอนะครับเป็น โอ แอล อี ดี ขนาดหน้าจอ หกจุดเจ็ด นิ้วความละเอียดเป็น หนึ่งจุดห้า เค refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ซี พี ยู นะครับเป็น Snapdragon เจ็ด Gen สาม นะครับตัวที่หยิบมา RAM แปด ROM สองร้อยห้าสิบหก แบตเตอรี่ ห้าพันสองร้อย พร้อมด้วย fast charge หนึ่งร้อย วัตต์ ในราคา หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ก็สำหรับตัว Honor สองร้อย นะครับในการเล่นเกมจริงๆ ถือว่าทำได้ดีนะครับถ้าเกิดใครที่ดูนะก็ในการปรับตั้งค่าก็ปรับได้สุดนะครับตัว PUBG ก็ปรับได้ หกสิบ เฟรม ซึ่งในตอนที่เล่นจริงๆ ก็ให้อรรถรสที่ดีมากนะครับตัวนี้เนี่ยไม่ได้หน้าจอโค้งเหมือนกับรุ่นพี่นะครับตัวนี้จะมีความโค้งแบบนิดๆตรงขอบหน่อยๆนะครับทำให้แบบไม่ลั่นนะครับทำให้แบบรายละเอียดที่เรามองยังมองได้ชัดอยู่นะครับแต่ว่าถ้าถามว่า feeling เหมือนกับจอแฟลตเยอะไหมผมบอกเลยว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ในการให้ feeling เหมือนจอแฟลตเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญแบรนด์ Honor เนี่ยมันจะเสถียรในเรื่องของ ROM นะครับแล้วก็การจัดการพลังงานพื้นหลังอ่ะที่เรียกว่า multitask อ่ะมันทำได้ดีนะครับทำให้ในการเล่นเกมเนี่ยมันจะไม่มีอะไรเข้ามารบกวนรบกวนเลยนะครับรวมไปถึงโหมดเกมนะครับที่เขาได้มาจากรุ่นพี่ของเขานะครับยังคงใช้งานโหมดเกมในการช่วยเพิ่ม Assistant ได้สบายมากนะครับแล้วก็อีกอย่างนะครับสำหรับตัว Honor เนี่ยคุณไม่ต้องกังวลว่าคุณจะใช้งานตัว Google Mobile Service ไม่ได้นะครับคุณสามารถใช้งาน Google Mobile Service ได้นะครับเพราะว่าเขาเนี่ยแยกกับรุ่นพี่เขาแล้ว แล้วตัวนี้เนี่ยรองรับทั้ง Google Google Map หรืออะไรต่างๆที่เป็นเกี่ยวกับ Google ได้หมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการันตีได้ว่าในการโหลดเกมของคุณเนี่ยจะโหลดมาได้อย่างถูกต้องและเต็มประสิทธิภาพอย่างแน่นอนนะครับนี่ก็น่าจะเป็นประมาณสัก หกถึงเจ็ด รุ่น ที่ผมหยิบมาให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับในแต่ละรุ่นก็มีจุดเด่นจุดดีจุดด้อยแตกต่างกันแล้วแต่นะครับให้ทุกคนได้เลือกว่ารุ่นนั้นเป็นยังไงเล่นเกมนี้เป็นยังไงนะครับแล้วก็เกือบทุกตัวนะครับมีรีวิวในช่องเกมจ๋าสามารถที่จะไปหาดูเพื่อประกอบการตัดสินใจได้ใครที่เล่นเกมแนวไหนเล่นเกมอะไรนะครับเข้าไปดูแล้วก็ลองพิจารณาดูครับว่ามันเป็นยังไงนะครับผมมาแนะนำให้ทุกคนได้ดูประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับใครชอบคลิปแนะนำมือถือหรือว่างบเท่าไหร่อีกสามารถที่จะพิมพ์คอมเมนต์ขอเข้ามาได้นะครับแล้วก็อย่าลืมเลยครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจผมแบงค์เกมจ๋าทำคลิปดีๆอย่างนี้ต่อไปนะครับวันนี้หากมีข้อมูลใดผิดพลาดหรือว่าตกหล่นตรงไหนขออภัยมาณที่นี้ด้วยเป็นขอโทษสวัสดีครับฝนมันตกแล้วอากาศมันเปลี่ยนผมก็เลยต้องเป็นอย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับผมก็เลยต้องเป็นอย่างนี้แล้วผมเป็นอะไร